วันเวลาผ่านไปนานนับพันปี ที่พระคริสต์ทรงบังเกิดในโลกนี้ แต่มันเหมือนเพิ่งผ่านไปเพียงชั่วนาที ความเปรมปรียังเปี่ยมล้นทั่วโลกา เบธเลเฮมเป็นเมืองเล็กน้อยในสายตาผู้คน แต่พระคริสต์ทรงบังเกิดในเมืองนี้ ในบ้านและโบสถ์และทุกแห่งไม่มีที่ว่างให้พระองค์ จึงได้ประสูตินอนในร่างยาคอยตา อิมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระ ท่านนอนบนที่นอนนุ่มๆอุ่นสบาย จงอย่าลืมพระบุตรที่บนรางยา ในคืนนี้ท่านนอนอยู่ในห้องที่แสนอบอุ่น ให้นึกถึงลูกน้อยนอนหนาวเย็นกัน แม้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่ยินดีมาลำบากในโลกนี้ เพราะความรักพระองค์ ที่มีต่อมวลมนุษย์ ได้ประทานพระบุตรองค์เดียวลงมา อิมมานูเอล อิมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระ อิมมานูเอล
พระองค์
อิมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ ทานพระทัย เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย
ความหมาย
เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมัทไยมนุษย์
เป็น
ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์
ใน
เป็นนามขององค์พระบุตรา
พระ องค์
เป็นนามขององค์พระบุตรา ผู้ทรงมัทไยมนุษย์
มนุ
ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์
ษย์ ในพระองค์
Merry Christmas ครับ
Merry Christmas ค่ะ
เอเมนค่ะ